เปิดบ้านเช่าหลังเก่า ลำไยไหทองคำ ก่อนมาเป็นนักร้องซุปตาในวันนี้ บ้านเก่าที่ลำไยเคยอยู่มาก่อน วันนี้จะพาทุกท่านไปชมบ้านหลังเก่าที่ลำไยเคยอาศัยอยู่ ก่อนจะมาเป็นนักร้องซุปตาในวันนี้ โดยเธอยังบอกอีกด้วยว่า บ้านหลังนี้ตอนนั้นเช่าอยู่เดือนละ 2,500 บาท อยู่กับคุณพ่อที่มีอาชีพขับแท็กซี่ โดยอยู่ห้องนี้มาหลายปี ตั้งแต่เรียนอยู่ประถม เรียกได้ว่าเป็นนักร้องสาวที่สู้ชีวิตมากๆคนหนึ่งของวงการเลยทีเดียว ไม่แปลกใจเลยที่เธอจะประสบความสำเร็จมากมาย ในตอนนี้ และถ้าหากเพื่อนๆคนไหน อยากติดตามผลงานของลำไย ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ IG ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทีมงานแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมค่ะ